สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ เราจะไปขุดดอกไม้ป่าตามริมแม่น้ำนะคะ เพื่อที่จะเอามาลงข้างนอกรั้ว ดอกอันนี้ก็คือ Iris นะคะ เป็นดอกไม้ที่กวางไม่กินนะคะ อันนี้คือ Iris ที่เราปลูกไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ เอามาจากบ้านพ่อปู่ เจอแล้วนะคะ Iris นี่กำลังขึ้นนะคะ จะมีหน่อแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาจอบเอาเสียมมาขุดก่อนนะคะ บริเวณนี้ก็คือติดแม่น้ำนะคะ คาดว่าพวกดอกไม้ตามตรงนี้นะคะ ก็คือมันจะมีดอกไม้ป่าขึ้นช่วงหน้าสปริงนะคะ แล้วก็น่าจะบ้านแถวนี้นะคะ เขาเอาของมาทิ้ง เอาขยะของเขามาทิ้งนะคะ นี่ติดแม่น้ำ And come ซูมมาใกล้ๆ ให้มันเห็นหน่อมันอ๋อ ได้แล้วนะคะ Iris ต้องพยายามเอาหญ้าออกนะ เราไม่อยากเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ ปิดได้แล้ว ได้แล้วนะคะ กอง Iris นี่ ประมาณ3ถังนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปลงที่บ้าน ว้าว ไปไหมไปเดินดูฝั่งนู้น Black Train Bridge นะคะ แต่ก่อนรถไฟจะวิ่งผ่านตรงนี้ ข้ามไปได้ไหม
It's just a, like, yeah, you could. Long jumping.
Really? หนึ่ง สอง
Oh my god.
Come on.
I don't know if I can, Mom.
Dude, you have longer leg than me.
Yeah, but I can't jump.
มา Come on.
Yeah.
ขายาวกว่าแม่อีกมา น้ำเย็นมากนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำที่หิมะละลาย ลงเล่นไม่ได้นะคะช่วงนี้ ขนมาแล้วนะคะจากหลังรถ เราจะมาลงตามแถวนี้ค่ะ ลงไปแล้วหนึ่งช่องนะคะ นี่ เฮลตกลงมาแล้วนะคะ
Because you got your first one out. Right?
นี่